สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาแคมป์ในป่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็มาครึ่งทางแล้วเนาะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะคะ นี่น้องนุ้ยค่ะ เป็น นักวิ่งเทรลแต่นางอยากจะมากางเต็นท์นะคะ ผูกเปนอนในป่าลึกค่ะ เป็นไงบ้างน้องนุ้ย
ดีครับ อากาศเย็นด้วย
<laughs> อากาศเย็นนะคะ นางบอกว่าครั้งแรกของนางค่ะ ตื่นเต้นมากดูนะนางลงทุนซื้อเป้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามลำธารนะคะ
ดอกไม้ร่วงเยอะนะครับ
ใบไม้ร่วงเยอะเลยนะคะตอนนี้
เจอฝายน้ำใช่ไหม เดิน ผมเดินเลยจากไอ้ตรงฝายลงไปหน่อยนึง ประมาณสองสามร้อยเมตรมันเริ่มรกๆแล้วเดี๋ยว
ค่ะตอนนี้ บุกป่ากันนะคะ บุกป่ากัน
ที่เขาตัด แปลว่าต้องมีคนขึ้นมากลางวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่
โอ้โห
เออ
เส้นทางธรรมชาติมากเลยนะคะเพื่อนๆ
สัญจรไปไหนอะพี่
เฮ้ยมีดอกกระเจี๊ยบด้วย
เออ
โอ้โห ป่าไผ่ อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรเหรอคะ ฮะ
ไปนวดนะ
ไผ่นวล ป่าไผ่นวลนะคะ อ๋อ ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกอ้าวน้องนี่ใบอะไรเอ่ย
ใบหูช้างครับ
โอ้นี่ใบหูช้างนะคะ นี่คือจริงๆมันสีเขียวใช่ไหมพอตกลงมาก็เป็นสีน้ำตาลเนาะ
เทียบเลยพี่
โอ้ยเพียบเลยนะใช่ใช่
หัวช้าง
ใบหัวช้างเหรอ
ครับใบหัวช้าง
อ๋อนั่นไง โอ้โห มีลำธาร นี่ดอกอะไรสีแดงอะคะ
เยอะนะครับได้เลย
อ๋อ นี่ดอกอะไรไม่ทราบนะคะ เราก็จะชันๆนะคะ โอ้โห นี่มันป่าทึบจริงๆเลยนะ ไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ขึ้นไปถึงตรงลานกลางเต็นท์ตรงก่อนก่อนที่ยอดเขาแหลมแล้วอ่ะ เออแล้วคือมันหาทางขึ้นไม่เจอมันเป็นแค่ร่องนิดเดียวถูกไหม ตรงตรงหุบกลางเต็นท์อ่ะ
โอ้ ดอกอะไรไม่รู้นะคะแดงมาทั้งหมดเลย ว้าว สวยมากค่ะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ นี่ดอกอะไรอะคะ
นี่พี่ต้นอยู่ข้างบนอะ
ต้นนี้
อ๋อ
คล้ายๆต้นงิ้วใช่ปะ
หาพี่นี่
มันมาเจอต้นไม้ใหญ่
เอาต้นนู้น
ตอนนี้เส้นทางเริ่มจะหาไม่เจอแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวมันมีต้นอยู่ตรงนู้นพี่พิมพ์ ต้นอยู่ตรงใกล้ๆริมน้ำ
น้องนุ้ยนี่รูทเริ่มหายแล้วอะค่ะ
ฮะ
รูทเริ่มหายแล้วเราเรา
เฮ้ยไม่ไม่หลงไม่หลง
เราดำดินไปเนาะ
นั่นมุดแล้วพี่แบงค์มุดแล้ว
ตอนนี้มีการมุดเกิดขึ้นแล้วนะทุกคน ทางมันไม่ค่อยชัดค่ะ <laughs>
มันเป็น หน้าฝน
โอ้มาเจอต้นไม้ที่สวยแล้วก็ไม่มีตาสูงดิ่งเลยทุกคน ว้าว นะคะ โอ้โหไหนยอดเนาะนู้น ปูน <laughs> สุดยอดสวยมาก แล้วพี่น้องเห็นไหม ลากใจ เห็นไหม โอ้สนุกอ่ะ โอเค ผ่านผ่านผ่านได้ได้อยู่ได้อยู่
นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาโขดหิน
ก็อย่างนี้ ไม่เป็นโหไม่น่าเชื่อนะทุกคนเห็นบนท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ต้องเป็นแบบเนินเนินเขาริมเขาเขาหน่อยนะอืมนี่เป็นหินใช่ไหม
ซ้ายมือพี่ตรงนี้
ลงไปเลย
โขดหินที่ลำธาร
โอ้โห
นะ
เราเดินข้ามตรงนี้ป่ะ
ใช่
ว้าว
ว้าวพี่ชวนชวนเดอะแก๊งมาเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ยสุดยอดอ่ะเมืองลับแลว้าว
เนี่ยพี่พี่พี่ดูต้นต้นนี้พี่ดูต้นนี้
โอ้
ดูขาดูขาสามขา
เหมือนขาคนเลยอ่ะ
ดูสามขานะ
เดี๋ยวดูไหมลูกละมุด ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายคะ
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายนะคะ เออ ที่เห็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวนะ ลูกเขียวๆลูกละมุดเหรอคะน้อง
ลูกละมุดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่พี่
หืมอันนี้คือละมุดป่านี่ทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับแต่ว่ามียางยางเยอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
เมื่อกี้น้องนุ้ยเห็นหรือเปล่า
เห็นครับ
โอเคนี่คือลูกละมุดป่านะคะ
ถ้าแกะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้
อ๋ออันนี้สงสัยโดนเหยียบ <laughs> โอเคมีเม็ดด้วยเหมือนละมุดจริงเลยนะคะเพื่อนๆ
มีเม็ดด้วย มีเม็ดด้วย ดมดูดมดู
อือหือ กลิ่นหอมหวนมากเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะคะ นี่เขามืดแล้วเนาะ
ใกล้มืดแล้ว
มืดแล้ว
อ้าวถึงแล้ว
นี่คือลานกลางเต็นท์นะคะทุกคน ว้าวถึงแล้วนะคะ โอ้โหเร็วมากเลยอีลินเนี่ย ดูสัมภาระนางนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะผูกเปกลางเต็นท์กันตรงนี้นะคะมืดแล้วค่ะ
โป๊ นี่ทำไมไม่มา
นี่เรา
น่าจะมีสัญญาณหน่อย
นายพรานก่อไฟแล้วนะคะทุกคน
มีสัญญาณหน่อยนะ
อุ้ยนี่ถ้าได้มีมันกับเผือกญี่ปุ่นนะ
เอ้ยไม่ทันซื้อที่
ทำใช่ พี่อะเอามาประจำเลยแต่ทริปนี้พี่ลืม
ได้ละ พี่ถ่ายรูปอยู่
เมื่อกี้ถอดถุงเท้าออกมานะคะทุกคน นี่มีเลือดเป็นรอยทากกัดค่ะแต่ว่าไม่รู้ตัวไปอยู่ไหนละน่าจะอิ่มแล้ว อุ้ยขนลุก ตอนนี้หกโมง หกโมงครึ่ง นี่ผูกเปลนอนกันค่ะ ขนมยังอยู่ครบ <laughs> เราไปทักทายน้องดีกว่า นี่นะคะ หวัดดี
อ่า
<laughs> เป็นไงนอนเมื่อคืนเป็นไง
อ๋อสบายพี่
เออสบาย
อากาศดีอ่ะ
นี่มือใหม่ติดใจแล้วนะคะตอนนี้พี่พิมพ์ต้องพาน้องไปหลายที่แล้วเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ใครพาใครอะแบ่งๆกันไป อ่า นี่ อากาศหนาวกำลังดีค่ะทุกคน ต้มน้ำกับกาแฟนะคะ เราไม่มีกระบอกไม้ไผ่รอบนี้เราใช้ขวดต้มน้ำแทน <laughs> น้ำเดือดแล้ว เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
เออ
นี่ใคร นี่ขนมปังกาแฟอยู่ไหนคะ สมาคมกาแฟ <laughs> คนละแก้ว นั่งทำมิวสิกกันเลย เอ้า
วี ดีไอ
จน
คน
นี่คือพวกเรานะคะ สามสหาย วันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเรามากันใหม่นะ
สิบคน
เราจะพาโป้งมาด้วย
ผมว่า
รอบหน้ามาสิบคน
โป้งกับเล้ง
ผมมาได้เรื่อยๆพี่ตรงเนี้ยผมชอบผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ยพี่แบบ
เออมาได้เรื่อยๆ
แบบไม่ ไม่ต้องเป็นแหล่งอ่ะไม่ชอบเป็นแหล่ง
<laughs> ใช่
แหล่งท่องเที่ยวไม่ชอบ
น้องก็ชอบมากเลยนะคะ กดเร็วๆอ่ะกดแค่ไม่ได้ ทางนี้ใช่ปะ
ครับ
โอ้โห ไอ้นี่ถ้าเหยียบนี่คือจมรองเท้าเลยนะเนี่ย โอ้โห น้ำ จมรองเท้าเนี่ย เหยียบดีๆ นอน อุ๊บ เอาน้องนุ้ยไปไหนแล้วอะ เร็วมากเลย โอ้ ได้เวลากลับแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดินเล่นในป่า กับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ต้นไม้สูงมาก อ๋อ นู่นไงน้องนุ้ยอยู่ข้างหน้า อึ๊บ มียุงเหรอน้องนุ้ย
ฮะ
มียุงกัดเหรอ
คุณคุณคุณ
ตัวคุณ เฮ้ย หน้าตาเป็นยังไงอะตัวคุณ
มีทั้งบินบินอ่ะ
เหรอ
มีทั้งคุณมีทั้งพึ่งเลยพี่
ไม่ใช่ เหรอ ไปเดินถ้างั้นเดินเดินเดิน เฮ้ย ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ก็กางได้
มันชื้นพี่
แต่ว่าเสียงดังไปหน่อย ลูก อุ้ยต้นไม้ล้ม
เมื่อวานเราข้ามนู่น
ฮะ
เมื่อวานเราข้ามนู่นหรือข้ามเห็นหรือจำเลย
อันนี้คือต้องข้ามตรงนี้ด้วยใช่ปะ
ข้ามช่วงล่างพี่ช่วงล่างพี่
อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มันต้องมีเทคนิคใช่ไหม
เปิดช่วง
one two three โอ้โห อย่างนี้นี่เอง
ช่วง
กลัวก็ได้พี่เล้งแล้วก็ซูมไปแบบเป็นทาง นะ
ถ้าวิ่งก็หัวทิ่มเลยอ่ะ
โอ้โห ถ้าวิ่งนี่พี่ว่าโหดอยู่นะเนี่ย
แต่น้ำไง
มันต้อง trekking อย่างเดียวแล้วนะน้องนุ้ยเนาะ
ฮะ
มันต้อง trekking อย่างเดียวแม่มองว่าเอาเอาเอาอีลิท
ไปเกี่ยวเถาวัลย์
อีลิทโดนเถาวัลย์เกี่ยวละ อันนี้พี่ไม่ไปเหมือนนุ้ยดีกว่าพี่ไปแบบนี้ พี่กลัวเถาวัลย์ โอเค